ต่อเลยนะพอได้ฟังเรื่องแม่เสร็จด้วยความที่พี่เลี้ยงผมอยู่บ้านเดียวกันเนาะพี่เลี้ยงก็บอกว่าอู๊ดก็มีเหมือนกันนี่พี่อู๊ดก็เลยเล่ามาให้2เรื่อง คือต้องบอกก่อนว่าพี่อู๊ดเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงลูกผมเนาะก่อนมาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยเขาทำงานเป็น manager โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีเอาเรื่องที่โรงแรมก่อนเลยแล้วกันคือโรงแรมที่พี่อู๊ดอยู่อ่ะเป็นโรงแรมไม่ได้ใหญ่มากและแกเป็นผู้ดูแลโรงแรมแล้วเป็น manager เรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าตัวดำปากแหลมโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมที่แบบว่าอยู่ติดถนนแล้วก็เป็นที่พักแบบที่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวอ่ะคนเดินทางไม่ไหวก็จะแวะพักหรือเป็นพวกเปิดห้องรายวันพาเด็กมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโรงแรมเว้ยมันไม่ใช่ที่พักรายวันมันคือโรงแรมเลยโรงแรมแบบโรงแรมจริงจังเลยแต่แค่ว่าคนใหญ่คนโตคนมีกิ๊กมีเด็กอะไรเงี้ยจะชอบไปกันเพราะว่าทำเลมันได้ประมาณนี้เอาเป็นว่ามันมีอยู่คืนนึงคือคืนนั้นเป็นคืนที่ห้องเต็มแบบห้องเต็มดื้อๆเลยนะว่างอยู่ห้องหนึ่งแล้วมันก็มีคู่รักชายหญิงแล้วกันเราจะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเสี่ยเป็นชู้เป็นเด็กเป็นอะไรแต่ว่าคู่รักชายหญิงคู่หนึ่งแล้วกันได้เข้ามาติดต่อห้องโดยจังหวะบังเอิญเลยเป็นห้องสุดท้ายแต่ต้องบอกนะอันนี้ยืนยันจากปากของ manager เองว่าไม่ใช่ห้องที่ไม่ได้ใช้เป็นห้องธรรมดาเลยไม่ใช่ห้องล็อกไว้เชื่อแบบว่า หมดจริงๆถึงให้หรือไม่ใช่ห้องธรรมดาเลยก็ให้กุญแจห้องให้อะไรไปปกติคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้ก็ขึ้นไปที่ห้องจนผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งมีเสียงผู้หญิงอ่ะกรี๊ดแล้ววิ่งลงมาจากชั้น2อ่ะลืมบอกห้องอยู่ชั้น2นะวิ่งลงมาจากชั้น2ด้วยสภาพชุดนอนแบบเซ็กซี่เลยอ่ะคือไม่ได้ใส่เสื้อในอ่ะคือวิ่งลงมาด้วยท่าทีตื่นอ่ะประมาณว่าเจอผีแบบกรี๊ดเจอผีอะไรเงี้ยพี่อู๊ดที่เป็นคนดูแลก็งงประมาณว่าผีอะไรวะอยู่นี่มาตั้งนานไม่เคยเจอก็เลยบอกให้ใจเย็นๆเจอผีเป็นยังไงเขาก็เล่าบอกว่าเขาว่านอนอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงคนเดินรอบเตียงคือตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเสียงผู้ชายเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปอะไรอย่างนี้แต่เสียงเดินมันไม่หยุดเว้ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาจนผู้หญิงเริ่มรู้สึกเอะใจแล้วว่าไม่น่าใช่ก็เลยเอื้อมมือไปแตะผู้ชายก็ยังอยู่ก็เลยลืมตาดูเจอเป็นคนอะตัวผอมๆแห้งๆเลยนะตัวดำทั้งตัวเลยแล้วปากแหลมเหมือนปากนกเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาในห้องเว้ยก็เลยวิ่งทิ้งผู้ชายลงมาเลยแล้วพอเหมือนกำลังโวยวายอยู่แป๊บหนึ่งอะพี่อุ้ยเขาก็เลยแบบว่าไม่มีนะที่นี่ไม่มีจริงๆก็เลยบอกว่างั้นอะเอาธูปไปแล้วก็ไปจุดบอกเจ้าที่ละกันว่าแบบเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเผื่ออาจจะเป็นสิ่งไม่ดีที่ตามมากับตัวคุณลูกค้าเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอผู้หญิงเอาไปจุดธูปได้สักพักผู้ชายก็เดินลงมาผู้ชายเดินลงมาด้วยสภาพนิ่งๆเลยนะไม่ได้ตื่นตระหนกไม่อะไรลงมาพูดกับพนักงานประมาณว่าขอย้ายห้องได้ไหมพี่ก็บอกวันนี้มันเต็มจริงๆเราไม่ได้อยากจะไม่ย้ายให้นะหรือไม่ได้อยากจะอะไรเลยแต่มันเต็มจริงๆเนี่ยคุณลูกค้าสามารถดูกุญแจตรงนี้ได้เลยอะไรมันไม่มีเขาเลยพูดว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรรบกวนขึ้นไปดูแอร์บนห้องได้ไหมแอร์มันเย็นมากเลยพี่อู๊ดก็เลยหิ้วเด็กไปคนหนึ่งปะมากับพี่ขึ้นไปพร้อมกับคุณลูกค้าผู้ชายคุณลูกค้าผู้ชายพูดประมาณว่าถ้าขึ้นไปแล้วเห็นอะไรเจออะไรอย่ากระตกกระตากนะครับผมไม่อยากให้แฟนผมตื่นกลัวแฟนเขาเดินตามด้วยนะเข้าไปในห้องผู้ชายพูดว่าเนี่ยครับแอร์มันเย็นมากเลยพี่อู๊ดก็เลยเดินไปหยิบรีโมทเว้ย รู้ว่าสิ่งที่เจอคืออะไร แอร์แม่งไม่ได้เปิดคือแอร์แม่งยังไม่ได้เปิดเลยอะแต่ห้องแม่งหนาวแบบหนาวเลยพี่อู๊ดก็เลยหันไปมองหน้าผู้ชายเว้ยผู้ชายก็พยักหน้าให้แบบว่าใช่ครับผมไม่ได้เปิดแอร์นอนทั้งคืนเลยแต่นึกออกว่าผู้ชายแม่งฉลาดแบบว่าไม่ต้องการให้ผู้หญิงรู้สึกกลัวก็เลยพูดว่าแอร์มันหนาวเกินขึ้นมาดูให้หน่อยทีเนี้ยพี่อู๊ดเขาเห็นว่าท่าไม่ดีเขาก็เลยอ่ะลงไปคุยกับผู้ชายข้างล่างประมาณว่าจะเอายังไงจะออกไหมหรือจะนอนอะไรเงี้ยผู้ชายก็เลยว่างั้นขอลองนอนก่อนละกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาออกเองพี่อู๊ดก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าจะออกจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาคืนตังค์ให้ครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายผู้ชายผู้หญิงเขาก็ไปนอนทั้งคู่หลังจากจุดธูปไหว้เสร็จอะไรเสร็จก็ไม่มีอะไรก็จบแค่ตรงนี้ที่มันน่ากลัวคือแอร์แม่งไม่ได้เปิดเว้ยแล้วแบบห้องแม่งเย็นเจี๊ยบอะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องสั้นๆเรื่องสั้นๆคือนึกภาพบ้านคนสมัยก่อนต่างจังหวัดออกปะที่เป็นบ้านแบบมีใต้ถุนด้านล่างอะบ้านทรงไทยก็คือนึกภาพบ้านทรงไทยสมัยก่อนที่บ้านคนทำไร่ทำนามันก็จะเป็นบ้านที่เป็นบ้านทรงไทยยกสูงเนาะแล้วก็ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้านบ้านแบบเก่าแบบเบอร์นั้นเลยบ้านหลังเนี้ยจะอยู่กันประมาณ 6-7 คนเป็นครอบครัวพี่อู๊ดพี่น้องกันอะ3คนมั้งยายทวด1คนแล้วก็ลุงป้าน้าอาอีกประมาณ2คน คือยายทวดเนี่ยแกแก่มากละแต่ว่าแกเป็นคนแข็งแรงแกยังคงเดินเหินขึ้นลงเข้าห้องน้ำได้เองปกตินะแต่แกจะเป็นคนแบบด้วยความแก่มากแกก็จะปั๊มปั๊มเป๋อๆความจำแบบว่าไม่ได้ 100% ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่คืนหนึ่งที่ยายแกก็ลงไปเข้าห้องน้ำตามปกติเลยแต่10นาทีก็แล้ว20นาทีก็แล้วยายแกก็ไม่ขึ้นบ้านมาเว้ยทุกคนอ่ะได้ยินเสียงยายแกนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็เหมือนคุยกับใครสักคนหนึ่งแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยคุยแบบออกรสออกชาติคุยจริงๆจังๆเลยทุกคนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้าชายที่ไปเที่ยวแล้วกลับมาดึกก็เลยโดนคุณยายบ่นทุกคนก็เลยไม่ได้ลงไปดูจนผ่านไป 2-3 ชั่วโมงอ่ะจนไอ้น้าชายอ่ะเพิ่งกลับมาจนขึ้นบ้านนอนแล้วทุกคนก็งงว่ามันเอ้าแล้วยายทวดไปไหนวะทุกคนก็เลยโลกเลยว่าเอ้าไม่ได้คุยกับไอ้น้าชายคนนี้หรอแล้วยายทวดคุยกับใครวะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยทำการออกตามหาการออกตามหาในสมัยนั้นกับสมัยเนี้ยมันจะต่างกันนิดนึงเนาะคือเทคโนโลยีไฟฉายหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ดีเท่าแต่ว่าด้วยความที่เขาทำไร่ทำสวนเขามีรถไถเอาไฟรถไถอะที่เป็นสปอตไลท์อะขับส่องหาเลยตามทางแล้วก็เอาคนอะปูพรมเดินในสวนหาอยู่งั้น 2-3 ชั่วโมงไม่เจอจนกระทั่งสุดเขตของรั้วบ้านอะถ้าใครนึกภาพออกให้นึกภาพโฉนดเนาะโฉนดมันก็จะมีเขตรั้วบ้านที่ตีกั้นอะไรเงี้ยจนหลุดจนแกพ้นนอกเขตโฉนดขับออกไปแล้วขับกลับมาขาขับกลับมา เจอยายทวดนั่งอยู่ข้างต้นไม้ที่เป็นต้นสุดท้ายก่อนจะหลุดเขตแดนบ้าน ยายทวดนั่งสั่นแบบนี้กอดตัวเองสั่นอย่างเงี้ยแบบจะหนาวตายอ่ะทุกคนก็เลยรีบเอาผ้าเอาหาเสื้อหาอะไรถอดไปห่มให้แกอุ้มแกขึ้นรถพาแกกลับบ้าน แล้วก็ถามว่ายายออกมาได้ไงออกมาทำอะไร ยายพูดแค่เนี้ยมันอุ้มกูมามันอุ้มกูมามันอุ้มกูมาพูดอยู่แค่เนี้ยแล้วยายก็พอเริ่มตั้งสติได้ยายก็เล่าให้ฟังว่า ใครไม่รู้ตัวใหญ่ๆมาอุ้มจะเอาออกไปนอกเขตบ้านแต่พอถึงตรงเขตบ้านอ่ะมันเหมือนตัวคนอุ้มอ่ะอุ้มแกอยู่แบบอย่างนี้นะเหมือนอุ้มท่าช้อนนี้เลยแล้วก็เดินพอถึงตรงเขตแดนสุดท้ายของบ้านอ่ะยายร่วงตุ๊บลงมาจากที่โดนอุ้มเลยเว้ยและยายด้วยความที่จุกจากการโดนอุ้มแล้วตกพื้นอ่ะก็ขยับไม่ไหวก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละจนกระทั่งมีคนมาเจอแต่มันน่าแปลกตรงทุกคนนะปูพรมผ่านตรงนั้นนะ 2-3 รอบก็ไม่เจอยายมาเจออีกทีคือแบบตอนจะถอดใจแล้วว่าจะกลับบ้านแล้วอะประมาณนี้เรื่องผีสมัยก่อนเรื่องสั้นๆ